สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ Goodmorning แนวหน้าของเรานะครับวันนี้วันสำคัญที่หลายคนรอคอยนะครับไม่เฉพาะแต่ทักษิณชินวัตรที่ก็รอคอยเหมือนกันว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับจะมีการตัดสินอย่างไรนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทักษิณชินวัตร ที่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจที่ชั้น 14 นั้นเนี่ยนะครับ180 วันเนี่ยถือว่าเป็นการ ต้องโทษจำขังติดคุกแล้วหรือไม่ นะหลังจากที่มีการไต่สวนพยานกันมาหลายปากทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งข้าราชการทั้งหมอและผู้ที่เกี่ยวข้องวันนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษานะครับนัดฟังคำสั่งว่า สุดท้ายเนี่ยนะครับ นายทักษิณชินวัตรเนี่ยจะ ต้องกลับไปอยู่ที่เรือนจำไหมหรือ180 วันที่ผ่านมาถือว่าได้รับโทษติดคุกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินผมชัดเจนนะครับ
ไปพูดคุยกับได้ยินครับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แต่ผมได้ยินเสียงพี่ก้องอาจจะเบาไปหน่อยขออนุญาตรายงานบรรยากาศเลยแล้วกันตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับวันนี้ก็มี
มาเลยมาเลย เสียงออกไหม โอเค
การนัดหมายฟังคำสั่งคดีบังคับโทษของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในกรณีคดีที่14นะครับเวลาที่นัดหมายตอน
ครับ
10 โมงแต่ว่าเมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ 9:25 คุณทักษิณชินวัตรแล้วก็ครอบครัวก็เดินทางมาถึงศาลแล้วนะครับ
ครับ
มีตัวคุณทักษิณแล้วก็ในมารถสองคันนะครับคุณทักษิณก็นั่งเบนซ์คันเดิมนะครับที่ เห็นเทียนที่ดอนเมืองนะครับทะเบียนพพานรอเรือ195นะครับนั่งมากับคุณอิงแพทองธารชินวัตรนะครับบุตรสาวแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีส่วนอีกคันหนึ่งก็เป็นคุณพินทองทานะครับลูกสาวอีกคนลูกสาวคนโตแล้วก็สามีคุณรัตพงศ์คุณากรวงศ์นะครับ
ครับ ครับ อืม
บรรยากาศรอบๆเนี่ยของที่นี่นะครับก็ การรักษาความปลอดภัยทั่วไปมีตำรวจประมาณ1 กองร้อยนะครับประมาณ170 นายมีการนำแผงเหล็กมากั้นนะครับกั้นระหว่างทางที่จะให้รถบุคคลที่จะมาอยู่ในคดีเนี่ยนะครับมารับฟังคดีเนี่ยผ่านแล้วก็สื่อมวลชนอยู่รอบนอกนะครับแล้วก็มีตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงประมาณหลัก10
ครับ
คนนะครับน่าจะเป็นมาจากสันกำแพงมาชูป้ายให้กำลังใจและทันทีที่
อืม
รถของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยคือมีการเตรียมการแล้วนะครับว่าจะเปิดทางให้รถของคุณทักษิณมาจนถึงประตูทางเข้าศาลมันเป็นประตูด้านหลังนะครับ
ครับ
พอคุณทักษิณลงมาก็ ตอนแรกก็จะ ไม่ได้หันมามองสื่อมวลชนต้องมีการตะโกนเรียกหน่อยแต่ว่าคุณทักษิณก็หันไป ไหว้นะครับยกมือไหว้สวัสดีกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่ทางด้านนอกนะครับที่มารอให้กำลังใจก็ท่ามกลางเสียงตะโกนเชียร์สู้ๆนะครับตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ใน ศาลละเตรียมรอฟังคำบังคับคดีนะครับว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับก็ถือว่า
ครับ อืม ฮะ
มาปรากฏตัวนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับครับผม
แล้วในส่วนของคณะของคนที่ไปเคยไปยื่น ร้องต่อศาลอย่างเช่นคณะคุณชันชัยคุณสมชายแสวงการเหล่านี้นะครับได้ไปที่ศาลหรือยังฮะหรือได้ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตผมเหลือจะง่ายๆครับเพราะว่าดีครับผมเชิญครับ
ครับ แล้วคณะของพวกสวสมชายคุณชันชัยอะไรพวกนี้เข้าไปไหมครับ
ครับ ผมเห็นครับผมเห็นคุณสมชายนะครับมาหลัง ทีมทนายนิดนึงคุณวิญญัติชาติมนตรีนะครับประมาณ
อ่า
8 โมงเกิน9 โมงมีคุณสมชายแสวงการมีคุณหมอวรงค์นะครับเดชกิจวิกรมแต่คุณชาญชัยในประตูทางเนี้ยผมไม่เห็นนะครับไม่ทราบว่าจะเข้าประตูด้านอื่นหรือเปล่า
ครับ อ่าอ่า
นะครับ ก็คือต้องลุ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังจะ10 โมงนะครับน่าจะเริ่ม พิจารณาคำบังคับคดีแล้วนะครับแล้วก็แนวทางมันก็ออกได้หลายทางนะครับมาท่ามกลางการวิเคราะห์กันว่า2-3
ครับ อืม
วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณบินไปทำอะไรที่ดูไบนะครับบางฝ่ายเลยก็วิเคราะห์ว่าอาจจะไปนำ
อืม
ใบรับรองแพทย์นะครับที่ยืนยันว่าป่วยจากที่นั่นเนี่ยแล้วก็กลับมาอ้างต่อศาลเพื่อที่จะ เป็นเหมือนกับว่านำไปสู่ในเรื่องของ ไม่ต้องบังคับโทษหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
บังคับโทษที่ไอ้ที่ศาลกำหนดที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือสวนกำไรEM อะไรหรือเปล่า
ครับ
นะครับตรงนี้เดี๋ยวไม่นานน่าจะมาสักไม่เกินชั่วโมงน่าจะชัดเจนตรงนี้
ครับ
แล้วก็บรรยากาศตรงด้านนอกที่สื่อมวลชนปักหลักอยู่เนี่ยก็มีการนำไมค์ไปตั้งรอแล้วนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะให้มีการ ให้สัมภาษณ์หรือเปล่าซึ่งผมว่ามันก็อยู่ที่ผลของศาลวันนี้แหละเพราะถ้าเกิดว่าการวินิจฉัยอะไรต่างๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ1
อืม ครับ
ปีคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มีการ จำคุกเลยนะครับมันก็เป็นแนวทางว่าจะไป เอาโทษกับเจ้าหน้าที่หรือคณะแพทย์
อืม
ในกระบวนการนี้หรือเปล่านะครับแล้วอาจจะมองไปถึงว่า คุณทักษิณจะต้องกลับไป จำคุกตามโทษที่รับหรือเปล่าแต่ว่าในส่วนตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็น
อืม
รถนะครับรถที่ถ้าหากว่า
มีรถเรือนจำมาไหม
ยังไม่มีตรงนี้มีแต่เท่าที่ดูเนี่ยอาจจะอยู่ในส่วนอื่นหรือเปล่าถ้าหากผลออกไปตรงนั้นนะครับซึ่งแน่
อ่าอ่า
นอนว่าถ้าเกิดว่าผลแบบว่าคุณทักษิณต้องกลับไป ไปถูกบังคับโทษเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ออกมาทางประตูทางนี้แต่ถ้าออกมาแล้วให้สัมภาษณ์เนี่ย
ครับ อืม แสดงว่า
ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งแสดงว่าอาจจะรอดนะครับ
เออ เออโอเคแล้วช่วงเช้ามีใครให้สัมภาษณ์อะไรเล็กน้อยไหมครับทั้งคุณสมชายทั้งทนาย
ไม่มีนะครับ
คุณทักษิณ
แหล่งข่าวที่ผ่านมันทนายคุณวิญญัติมาก็เดินยิ้มยิ้มเข้าไปแล้วก็
อืมอืม
ไม่มีการให้สัมภาษณ์ซึ่งก็มีรายงานแต่ช่วงเช้าแล้วว่าทางครอบครัวเขาคุณอิงคุณเอมก็จะมาด้วยเพราะว่าทีมส่วนหน้าของคุณอิงเนี่ยที่เคยร่วมตั้งนายกกันด้วยกันก็มา standby รอแต่รู้นะก็ชัดเจนที่สุดก็มากันทั้งครอบครัวนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เข้าไปละวันนี้น่าจะอยู่ในกระบวนการ กำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ครับครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยว หลังจากการที่พิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้ายังทันรายการนี้เดี๋ยว เข้ามากันอีกรอบหนึ่งนะครับคุณจอมครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณจอมนะครับผู้สื่อข่าวของเราจาก แนวหน้านะครับอยู่ที่หน้าศาลนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มี คือนักข่าวนะวันนี้ไปเฝ้า2จุด1ก็คือที่ศาล2ก็คือที่เรือนจำกรุงเทพนะครับเพราะว่าถ้าหากว่า ศาลเนี่ย ตัดสินหรือ วินิจฉัยแล้วว่าที่ผ่านมาคุณทักษิณเองเนี่ยยังไม่ได้เคย รับการลงโทษเลยยังไม่ได้ถูกขังเลยเนี่ยนะครับใน180วันที่โรงพยาบาลตำรวจคือไม่นับอ่ะนะไม่นับแบบที่มีความอธิบายกันว่าการอยู่โรงพยาบาล1วันเท่ากับถูกจำคุก1วันเนี่ยศาลบอกอย่างนั้นไม่นับเนี่ยคุณทักษิณก็จะต้องถูกส่งตัวไปเรือนจำนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตรวจสอบดูความเคลื่อนไหวที่หน้าเรือนจำอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ที่หน้าศาลนี่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับเพราะตอนนี้จุดสนใจทั้งหมดอยู่ในภายในห้องพิจารณาคดีนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามประเด็นที่น่าสนใจกันต่อนะครับเรื่องของบรรยากาศของศาลฎีกานะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการนะครับสื่อมวลชนไม่ได้รับนะสื่อมวลชนที่เข้าไปเนี่ยนะครับเป็นสื่อมวลชนที่ ต้องลงทะเบียนนะครับแล้วก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ เคยไปฟังการไต่สวนตั้งแต่รอบแรกแล้วที่ศาลอนุญาตอย่างเช่นคณะของนายสมชายแสวงการอดีตสวนะครับคุณชันชัยอิสระเสนารักษ์คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ มาดูนะครับ Facebook ของคุณนันทิวัฒน์สามารถนะคือวันนี้เนี่ยหลายคนก็ วิเคราะห์หรือคาดการณ์กันไปคือไม่ต้องวิเคราะห์อะไรแล้วนะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ เท่าไหร่แล้วนะครับก็จะได้รู้แล้วว่าศาลท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับ คุณนันทิวัฒน์โพสต์ตั้งแต่เช้าแล้วครับบอกว่า9เดือน9ได้รู้กันความเป็นธรรม มีอยู่หรือไม่ คนรวยไม่ติดคุกนะเนี่ยรอบนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นการท้าทายความรู้สึกของผู้คนในสังคมเหมือนกัน นะครับว่าถ้าหากว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้รับผลออกหัวออกก้อยยังไงเนี่ยสังคมก็จะ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันทุกแง่ทุกมุมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเร็วกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นวันสำคัญคำที่ว่าวันสำคัญก็คือมันมีข่าวสำคัญนะครับไม่ใช่เป็นวันที่แบบ อะไรมากมายแต่ว่ามันมีข่าวสำคัญคือกรณีของชั้น14ที่ศาลจะนัดฟังคำสั่งนะครับว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลา6เดือนที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นนับว่าเป็นการถูกจำคุกตามกฎหมายตามหมายของศาลหรือไม่นะอีกไม่กี่อึดใจก็จะได้รู้กันนะครับ คุณผู้ชมก็เข้ามากันเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องเรียนกันว่าวันนี้มาก่อนเวลาประมาณสักเกือบ10 นาทีนะฮะ เราไปดูเรื่องอื่นๆกันก่อนนะครับเรื่องนี้ก็รออย่างเดียวนะครับเหมือนที่คุณสมชายโพสต์เอาไว้เนี่ยก่อนที่จะไป คุณสมชายวันนี้ไปฟังคำพิพากษาด้วยไปฟังคำสั่งของศาลด้วยนะครับ โพสต์เอาไว้เมื่อ ช่วง เมื่อคืนนี้นะครับบอกว่า9 กันยาวันประวัติศาสตร์ศาลฎีกาสั่งบังคับคดีชี้ชะตาทักษิณแฮชแท็กคืนความยุติธรรมให้สังคมไทยนะฮะอันนี้ก็ เป็น โพสต์ของคุณสมชายในขณะที่คุณเจริญสุขลิ้มบรรจงกิจหรือว่าพี่โปนนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสนะครับนักข่าวเศรษฐกิจของไทยรัฐเนี่ยนะครับ ก็โพสต์ประโยคนี้ของอดัมสมิธนะครับโอ้อันนี้จริงเลยนะเนี่ยอดัมสมิธบอกไว้ว่าการเมตตาต่อผู้กระทำผิดคือความโหดร้ายต่อผู้บริสุทธิ์ นะ การเมตตา ต่อผู้กระทำผิดคือความโหดร้ายต่อผู้บริสุทธิ์นะ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ